สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิ ผู้ผลิตรถอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ อีกหนึ่งคลิปดีๆนะคะ ที่เราทีมงานภูมิใจนำเสนอกับอีแตน6ล้อดัมรุ่นกลางนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ที่ ไม่เกิน 12 ตันนะคะ ด้วยสเปคช่วงล่างที่สมส่วนและก็ลงตัวนะคะ ที่ลูกค้าก็สามารถใช้งานกันได้อย่างอุ่นใจกันไปเลยนะคะ คันหน้าเพลาท้ายของ Isuzu นะคะ ตัว เกียร์นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเกียร์มิตซูแคนเตอร์4 Wheel นะคะ ชุดแหนบ 7 เซนนะคะ แหนบที่ใช้แล้วก็เลือกใช้เป็นของใหม่นะคะ กระบอกดัม4 ตัน สามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการยกได้ที่ 12 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ขนาดของตัวถังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบะตัวถังเหล็กนะคะ กว้างอยู่ที่ 2 เมตร สูงที่เมตร40 ยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ตัวนี้ สีสันนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ ออเดอร์เข้ามาได้เลยว่าจะชอบสีไหนอะไรยังไงนะคะ ทีมงานพร้อมที่จะ รับ ออเดอร์นะคะ แล้วก็ทำตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นในโทนของสีฟ้าน้ำเงินดำขาวนะคะ ทุกๆรายละเอียดนะคะ การจัดวางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะคะ หรือว่าจะเป็นในจุดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดของตัวสีนะคะ ทีมงานก็เน้นกันเป็นพิเศษให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็จะวางเป็นเครื่อง คูโบต้านะคะ 115 แรงนะคะ ตัวนี้ ระบบเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะคะ ไดใช้ของใหม่นะคะ โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาหรือว่าโครงสร้างตัว ถังนะคะ ตัวกระบะมีความแข็งแรงนะคะ คงทน สามารถที่จะใช้งานกันได้ยาวนานกันเลยนะคะ โครงคัสซีเหล็กรางน้ำ 6 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของ ถังแต่เก็บลมนะคะ ลมเบรกแล้วก็ลมแต่ลมนะคะ ชุดแหนบของใหม่ 7 เซน เน้นกันทุกๆงานนะคะ ทุกๆชิ้นส่วนกันเลยนะคะสำหรับทีมงานอู่โชคอนันต์ของเรานะคะ ทุกๆออเดอร์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเล็กๆ ที่จะทำให้เราพัฒนาและก็สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพกันต่อนะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่ สนใจอยากได้รถอีแตนกับเรานะคะ ลูกค้าที่นำรถไปใช้แล้วได้ใช้งานกันอย่างคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะราคาเริ่มต้นเพียง 450,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านใดสนใจสามารถที่จะ ซื้อได้ทั้งระบบเงินสดและก็ซื้อผ่านธกส.นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ให้ชมความสวยงามแล้วก็สเปคความ สัดส่วนของตัวรถนะคะ รายละเอียดทุกๆจุดนะคะ เราเน้นกันจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เดินทางมาส่งมอบให้กับลูกค้าที่ ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดินทางถึงที่หมายกันอย่างปลอดภัยนะคะ ระยะทาง 400 กว่ากิโลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะคะ ยังไงจะมาอัปเดตแล้วก็ฝากคลิปดีๆไว้ให้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ